แค่วันแรกวันเดียวอ่ะทาง Business เขาก็อยากจะรู้แล้วว่า performance ของฟีเจอร์นี้เป็นยังไง เราก็ต้องเตรียม Data ให้ทัน สวัสดีค่ะ ชื่อมนัสนันบุรณโชคไพศาลชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ เราก็เป็นคนไปเก็บผักไปเก็บผลไม้หรือไปเดินจ่ายตลาดไปซื้อของมา แล้วก็เป็นคนที่เตรียมอาหารด้วยแบบสับหั่นแล่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับงานทำข้อมูลอ่ะเหมือนเราไปเก็บข้อมูล ไปซื้อข้อมูลมาก่อน แล้วก็มีการเตรียมข้อมูล ก่อนที่จะเอาข้อมูลอ่ะไปใช้วิเคราะห์ต่อ แล้วก็เอาไปแสดงผลให้คนเห็นหา insight อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกถึงแบบว่าตัว Excel แล้วกันข้อมูลที่เป็นตาราง อย่างนั้นนะคือข้อมูลที่แบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้ง่าย Data Engineer ก็จะเป็นคนที่เอาข้อมูลที่แบบไม่ได้อยู่ในรูปของแบบตาราง อาจจะอยู่ในรูปของ text หรืออาจจะรูปของรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยมาจัดการให้อยู่ในรูปแบบของตาราง แล้วก็นำไปให้ Data Science หรือ บี ไอ ใช้ต่อ เป็นเหมือนด่านแรกของการทำ Data เลย คือถ้าเกิดว่าด่านแรกของการทำ Data มันไม่ดีแล้วอ่ะคนที่ใช้ Data ก็จะใช้ Data ได้ยาก หา Insight ได้ยากขึ้นทำให้การทำ Data ไม่มีประสิทธิภาพ ความสนุกของงาน Data Engineer นะก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะมันค่อนข้างเป็นเทรนด์ใหม่ในในวงการ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะแบบว่ามีข้อมูลใหม่ ๆ หลากหลายแบบให้เราได้จัดการมี challenge ใหม่ ๆ เข้ามาให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เราต้องคอยติดตามอยู่ตลอดเวลาทำให้เราได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยสนุกตรงนี้แหละค่ะ คือจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีโดยตรง แต่ว่าที่ตรงแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดอะค่ะก็คือแบบพวกศาสตร์ของคอมพิวเตอร์ จริงๆ แล้วเราเรียนจบวิศวะไฟฟ้ามาค่ะ แล้วก็ไปต่อโทที่ญี่ปุ่นเอ่อ Information Science and Technology ค่ะ ที่ University of Tokyo เป็นนักวิจัยอยู่ที่บริษัท เอ็น อี ซี Corporation อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ สอง ปีทำ Data มาบ้างตอนที่เป็นนักวิจัยอยู่อะค่ะ พอตอนกลับไทยมาก็เลยมีโอกาสได้ไปเป็นเอ่อ Data Scientist ที่บริษัท Finnomena มันก็มี challenge อยู่ตรงที่ว่าข้อมูลที่เราทำอยู่อะมันรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อย clean เท่าไหร่ จนเราแบบว่ารู้สึกว่างานที่เราทำเป็น Data Science อะเราต้องมานั่ง clean ข้อมูลทุกครั้ง ก็เลยสนใจไปทำงานทางด้าน Data Engineer มากขึ้นอืมก็เลยเปลี่ยนสายมาเป็น Data Engineer แล้วก็มาสมัครที่ ไลน์ แมน วงในนี่แหละค่ะ Data Scientist กับ Data Engineer มันก็ต่างกันอยู่แล้ว คือ Data Scientist อะค่ะจะเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ใช้แบบพวก stat หรือสถิติในการหา insight กับข้อมูล แต่ Data Engineer เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าใช้ programming ในการ clean ข้อมูล จัดรูปแบบข้อมูล Data Engineer เนี่ยต้องรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับ Infrastructure ของระบบการทำข้อมูลมากกว่า Data Scientist ด้วย นึกถึงแบบว่า Data Engineer เป็นคน clean ข้อมูล Data Science เป็นคนเอาข้อมูลไปใช้ เวลาปล่อยฟีเจอร์ฟีเจอร์หนึ่งออกไปอย่างเงี้ยเป็นแค่วันแรกวันเดียวอะทาง Business เขาก็อยากจะรู้แล้วว่า performance ของฟีเจอร์เนี้ยเป็นยังไงเออเราก็ต้องเตรียม Data ให้ทัน อาจจะมีเวลาแค่วัน สอง วันในการที่จะเตรียม Data ให้กับทาง บี ไอ เอาไปใช้ต่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรเจกต์ที่เพิ่งปล่อยออกไปที่เป็นของ Mart อะค่ะ และทีเนี้ย Data Engineer กับ บี ไอ อะค่ะ ก็ต้องมานั่ง work กันว่าแบบว่าจะแยก Data Mart ออกจาก Data อื่นๆยังไง ให้ บี ไอ เนี่ยสามารถเอาข้อมูลของ Mart อะไปทำ report ทาง Business ให้ได้อะค่ะ เพื่อนร่วมงานอยากได้คนที่สนใจในการทำ Data ในการเล่นกับ Data แต่ว่าอย่างที่นี่ก็จะใช้ภาษา Python เป็นหลัก แต่ก็อาจจะมีใช้ Java หรือ Golang ในการทำ programming บ้าง แล้วก็ ใช้เขียน เอส คิว แอล ด้วยทุกๆวันนะคะ เราจะมี ปัญหาทางด้าน Data เข้ามามากมาย เราก็ต้องการคนที่แบบพร้อมที่จะเจอปัญหา แล้วก็มีความสามารถในการแก้ปัญหาทางด้าน Data ค่ะ ในโลกของการเรียนรู้ออนไลน์อ่ะมันก็ค่อนข้างจะเปิดกว้าง มีคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับ Data ให้เรียนมากมาย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครสนใจ Data Science ก็ไปเรียน Intro to Data Science สนใจ Data Engineer ตอนนี้ก็มี Intro to Data Engineer เหมือนกัน ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ มาเป็น Data Engineer ได้เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบว่าต้องทำงานหนักๆก็จะกินกาแฟดำเข้มๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบชิลๆหรือแบบเป็นตอนบ่ายก็จะกินแบบลาเต้กาแฟนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหายากๆ ก็คือเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดทำทุ่มสุดตัว แล้วคือถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จอะค่ะ แต่ว่าเราก็จะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจากความผิดพลาดครั้งนั้น